วันนี้มาพบกับช่องแก้วที่แปลว่าจุดๆๆวันนี้จะมากินมาม่า นี่เลยรสนี้ น่ากินมาก
ไม่ใครใครจะไปเห็น
กินกับสาหร่ายนะ
ไม่ได้มีวิธีทำ
ไม่มีวิธีทำต้มเหมือนมาม่าปกติ แต่อันนี้แบบแห้งนะ อาจจะจืดจางนิดหน่อยเพราะเทน้ำไม่หมด แบบอะไรวะ
เอามือออกมา นี่ให้ดู
เราจะต้มสองซองกินกับสาหร่าย
มีน้ำด้านในด้วยโอ้ my god
ถ้าเราเทน้ำหมดอาจจะอร่อยนะ
ให้กูได้ขยับ
ชิ้นนี้ของใคร
ไม่รู้ มั้ง กูจะกินแต่สาหร่ายแล้วก็ทิ้งไว้เลย
ไม่มีอะไร
อร่อย
กินยั่วคุณผู้กัน คุณผู้กันโปรดมาดู คลิปช่องเราก็คือจะกินยั่วนะ
เยอะๆแล้วก็มีช่องนะคะช่อง เป็นคนที่เขาไม่เอา
ช่องของเพื่อนเราเป็นช่อง
เป็นคนที่เขาไม่เอา
เป็นคนที่เขาไม่เอา หาได้นะคะ
อกหักนั่นแหละเป็นคนที่เขาอกหัก เป็นคนอกหัก มันไม่ติด นั่น
ช่องเพื่อนเรามีเยอะ นะฮะ แล้วก็มีสันพิ
มีเยอะอะไรไม่แค่ซองเดียว มีแค่ซองเดียว
ไม่อะไรวะแล้วก็มีช่องสันพิยา และทวีสีแก้วด้วยนะฮะ ฝากไปติดตามอันนี้เรากินยั่วช่องสันพิยา
นี่กูกับน้ำด้านใน มันจะหมดแล้วอ่ะอร่อยเกิน
นางบอกนางอยากกิน ให้ไปบ้านนางแต่ไม่ได้ไปสักที
แล้วลองจิ้มกับน้ำดูดิ นี่ดูดิจุ๊บจุ๊บ อร่อยมาก จะขอแบบเงียบๆ
อันนี้ เป็นมาม่าแบบ ยำๆนะ ที่ทำเป็นออกแนวเกาหลีแบบเนี้ย อร่อยมาก
นี่ดูสลัด
จริงๆว่าจะกินแบบแผ่นอะ ที่มันเป็นสี่เหลี่ยมแต่ว่า
หมด
หมด ซื้อที่ร้านถูกดีมีขาย
ตรงนี้ไม่มีออย เราตั้งให้เองนะ
อร่อยมาก
ต้องพูดว่าอร่อย
อร่อยมาก ไม่ได้ลงคลิปกินมาหลายวันแล้ว มันไม่ได้ลงให้แบบ
จะร้องไห้นะ
ดูน้ำมา
ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ใกล้หมดแล้วค่ะ
อันนี้เท่ากับซองเดียวเลยนะ
เหม็น จะร้องไห้
อร่อยแบบ อร่อยมาก
เผ็ด คลิปหน้าขอมาม่าคูณ2
คลิปหน้า เราจะมาทำ มาม่าคูณ2ให้ทุกคนได้กิน และให้ลิ้มลอง
กินยังไงก่อน
<laughs> แล้วคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะมาทำกินมาม่าคูณ2ให้ทุกคนได้ดูนะคะ รอดูไปเลย พรุ่งนี้หรือไม่ก็อาจจะเป็น วันไหนไม่รู้ น่าจะเป็นพรุ่งนี้มั้งนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะกิน ให้ทุกคน ได้เห็น
น้ำตาตก
เป็นมาคูณ2
เอามาเอามา
มาดูว่าเพื่อนเราคนที่กินเผ็ดไม่ค่อยได้ จะเป็นไง ข
บอกเลยว่า
นาดกินอันนี้ยัง จะร้องไห้ สายทนเกิน
ไม่ได้เตรียมน้ำไว้ด้วยไง
รีวิวแบบไม่อวย
ไม่อวยแต่ก็อวยเหมือนเดิม เพราะโคตรเผ็ดโคตรเกิน
จริงๆมันก็ไม่ได้เผ็ดหรอกแต่เพื่อนเรากินเผ็ดไม่ได้ แต่สำหรับเราก็ยัง เผ็ดอยู่
ไม่ไหวแล้ว มันร้องไห้
เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
ให้มันหมดก่อน
<laughs>
มันยังไม่หมดเลย